ดีค่ะ เดี๋ยวดูนำโชคนะคะอยู่ฝั่งโน้นนำโชค นี่กับบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะบรรยากาศในช่วงเย็น บรรยากาศที่บ้านนำโชคนะนี่น้องอันดา น้องอันดาของเรา น้องเล็กเล็กสุดเลยนะในปางเล็กสุดเลย อันนี้คุณยายทองจันทร์นะข้างหลังเป็นนำโชค ฝั่งนี้ก็เป็นน้องแซนดี้นะคะน้องแซนดี้แล้วก็ มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งทางโน้นเป็นน้องปุกกี้นะคะน้องปุกกี้ มาแล้วมาแล้วนำโชค มาแล้วมาแล้ว มากับพ่อควานนะนี่ เดี๋ยวจะพาแขกไปเที่ยวนะคะเนาะ <laughs> เดินทัวร์ไปเที่ยวกัน
โดนหวยบางแน่ๆเลย ชีวิต มีคนจะคุยด้วย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเอารีโมทมาคุยกัน อาการหนักแล้ว พบแพทย์ที่ช่อง3เลยครับ
บรรยากาศในช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นเหมือนกัน ฝั่งโน้นก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ เพื่อนบ้านเป็นอีกปางหนึ่งนะคะ เปิด อยู่ข้างๆกันนะคะ มองเห็นกันนะ ก็มีหลายเชือกเหมือนกันนะคะ มี6เชือกนะคะปางใกล้ๆกัน
ยังไม่ได้ชาร์จไฟหรือเปล่า อยู่ในกล่องตลอดเวลา จักคนครับ กี่คนครับ
เอา6 บวก 1เหรอ ฮัลโหล come on
เอารีโมทไว้นะปอได้จัดการให้ เอารีโมทไว้จัด
ฮัลโหล ฮัลโหล come on เข้ามานี่ อ่ะ เดี๋ยวนำโชคบอกว่านำโชคจะพาไปเที่ยวนะคะ นี่นำโชคจะพาไปเที่ยว โอเค Two person.
Yeah.
Two person.
Two foot.
Two person. Yeah, two person. Yeah. No, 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 no. Yeah, two person. Okay.
पकड़ना पड़ेगा
Person นะ นำโชคจะพาไปเที่ยวนะคะ <laughs> นี่พาน้องตัวเล็กไปเที่ยว
โอ้
ใส่อนุมิน
แอบชิด
โอเค let's go ไปเที่ยวได้เด้อนำโชคบอกค่ะพาไปเที่ยว ไป นำโชคไปแล้วนะคะ มาดูสาวสวยอีกเชือกหนึ่งนะคะประจำปางนะคะ ก็เป็นนาเดียมาแล้วมาแล้ว นาเดียมาแล้ว นาเดียคนสวยมาแล้ว นาเดีย จู้อะ จู้ ไปกล้ำ ฮัลโหล อันนี้น้องปุกกี้นะคะ น้องปุกกี้ นี่น้องปุกกี้ ปุกกี้ โอเค two person, two person. ไอ้เงียบจูเรียบๆ เนอะ เงียบจูเรียบๆ ขึ้นเลย โอเค sit down please. โอเค นาน้องซอซอ ของปืนนะตวงดิ โอเค นี่ฝั่งนี้คือน้องลิลลี่นะคะ น้องลิลลี่หรือว่าน้องใบเฟิร์นนะคะ ลิลลี่หรือน้องใบเฟิร์นนะคะ โอเค ป้า บาย ไปได้ ไปได้นะคะ ไปเที่ยว นาเดียสาวสวยของเรานะคะ โอเค thank you. โอเค Sorry, sorry. อันนี้น้องลิลลี่ น้องลิลลี่หรือว่าใบเฟิร์นมาแล้ว มาแล้วนะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว นี่ ใบเฟิร์นบอกว่า อุ้ย เดินเร็วมากนะคะ น้องลิลลี่ได้ผู้บ่าวหล่อนะคะ เดินเร็วมากเลยนะคะ โอเค นี่
โอ้ย thank you.
โอเค มามี One, two, three. โอเค Thank you. เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
What happened? Another is coming.
Yeah. อันนี้น้องแซนดี้นะคะแซนดี้มาแล้วอวดความงามแต่ละเชือกนะคะเนาะ <laughs> อวดความสวยแต่ละเชือกนะคะหุ่นนี้แตกต่างกันนะคะแบบว่ามีความน่ารักไม่เหมือนกัน ความสวยไม่เหมือนกัน บางตัวก็สูงยาวเขาดีนะคะ บางตัวก็แบบว่าอ้วนกระปุกลุกนะคะน่ารักมาก ไป Thank you ไปแล้วไปแล้วไปเที่ยวกับน้องแซนดี้นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ก็มี นี่นะคะ ATV นะคะรถ ATV ด้วยนะคะ ให้แขกได้แบบว่าขึ้นช้างด้วยแล้วก็ได้ขับ ATV นะคะ เพื่อจะไปขึ้นดูพระใหญ่นะคะเนาะนี่อันนี้เป็นทางขึ้นพระใหญ่นะที่แขกเลี้ยวเข้าไปแล้วนี่ จะเป็นทางฝั่งนี้นะฝั่งนู้นนะคะ นู่นพระใหญ่นะคะ พระใหญ่ขึ้นพระใหญ่นะคะ เป็นสถานที่แบบว่าท่องเที่ยวที่แบบชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะอีกที่หนึ่ง น้องอันดาหายแล้ว